หมักหมู หมักหมูน้ำตกพี่น้อง เดี๋ยวไปย่าง อันนี้ก็ปลาดุก เขาสั่งก่อนก็เลยสิฟ้าวเอาขึ้นให้เขาก่อน เฮ็ดผู้เดียวก็ช้าแน่ล่ะเนาะพี่น้อง เฮาค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป เขาสั่งลาบสี่โต ก็เทิงสิย่างหมูนำ ย่างหมูพร้อมพี่น้อง ชีวิตแม่ค้าเป็นหยัง <laughs> ชีวิตแม่ค้าเด้อจ้า นี่คือชีวิตแม่ยายนีโดยตรง เสียบปลาดุก เฮ็ดผู้เดียวง่อมๆ จั่งซี้ล่ะ ก็บ่ต้องเฮ็ดหลาย เฮ็ดพอดำพอดี เขาเจ้าว่า คือบ่หาคนซอย คือบ่จ้าง บ่จ้างดอก ผู้เดียวนี่ก็ อุ้ย เหลือเฟือแล้ว ค่อยเฮ็ดไป แค่ขายในหมู่บ้าน แค่ขายในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง ขายตำบักหุ่งเล่นๆ ไปซื่อๆ บ่ ข้อยเห็นนั่น ยามมีคนมาสั่งลาบสั่งน้ำตก เดี๋ยวก็ว่าตำบักหุ่งพร้อมว่าซั่น มันก็มีฉุกละหุกช่วงยามข้าวแลง ยามกินข้าวแลงค่ำๆ ซั่นล่ะพี่น้อง ถ้ากะทันอยู่ เขาเจ้าก็ถ่าอยู่เด้ล่ะ <laughs> เขาเจ้าก็ถ่าข้อยอยู่ แต่ข้อยจ้าง ข้อยก็บ่ทันได้จ้างล่ะ เอา ขายได้แต่ค่าแรงเจ้าของมื้อละ 300 นี่ก็พอแล้วเนาะพี่น้อง เทิงได้กินพร้อมเนาะ ข้อยได้อยู่เด้ล่ะค่าแรง ขายแต่ค่าแรงเจ้าของนะ อย่าฟ้าวหาให้คนอื่นเด้อค่าแรง เอาคือแกะบ่ได้เนาะบัด พี่น้อง ไม้เสียบปลาดุก ถ่านข่อยกะแดงแล้วเด้ กล้าแล้ว แดงจึ่งครึ่งแล้ว แดดก็ เอารถไปหยัง ฮะ เอารถไปหยัง แก้วขวด ว่าสิให้ซื้อหยังวะ อีหยังมันขาดวะ เรียบร้อยแล้ว เสียบไม้เรียบร้อยแล้ว ย่างส่ำนี้ก่อน ย่างขึ้นให้เขาเจ้า เขาเจ้าสิลาบกับหมูน้ำตก อันนี้ข่อยก็จัดขึ้นเรียบร้อยแล้ว แต่เช้ามื้อนี้วันเสาร์ ผักบุ้งข่อยก็งามงามพี่น้อง ยอดอย่างงามเลย ผักบุ้ง สุดยอดเลย ผักบุ้งก็งาม คนก็งาม บ่มีผู้ย่องย่องเอา คนขายก็งาม เว้าม่วนพร้อม หัวเราะเสียงดัง เสียงดังฟังชัด บ่ได้เว้าพื้นไผ คันเว้าค่อยๆ คือจั่งเว้าพื้นคน เว้าแฮงๆ เว้าหยังเว้าแฮงๆ แล้วเพิ่นสิว่าเฮาเว้าพื้นเขาเจ้า ข่อยน่ะบ่เคยเว้าพื้นหรอก คันข่อยเว้าข่อยก็เว้าดังๆ เลย หัวตาตะอยู่ผู้เดียว เขาเจ้าว่า โอ้ย แม่ใหญ่นี่ ถ่ายคลิปหลายจนเป็นบ้า เว้าไปผู้เดียว หัวไปผู้เดียว ว่าซั่นเขาว่า เฮ็ดผู้เดียวก็จั่งซี้ล่ะ เวลามีหมู่มาแฮ่งเว้าม่วน <laughs> เท่านี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยไปย่างปลาก่อน